เขาเรียกว่าบุญมีแต่กรรมบัง เพราะว่าเพื่อไทยกับ ก้าวไกลรวมกันมันได้แค่สองร้อยเก้าสิบสอง มันก็แพ้ แต่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นเขาได้สองร้อย เพราะฝั่งโน้นเขารวมกันสองร้อย บวกสวได้สี่ร้อยห้าสิบ ฝั่งโน้นเขาได้สองร้อยนะ หมายถึงฝั่งลุงตู่เขารวมตัวกัน แต่ทีนี้เนี่ยไอตอนหาเสียงอ่ะ พรรคภูมิใจไทยก็ประกาศว่า ถ้าหากจะแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่ร่วมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย และพรรคภูมิใจภูมิใจไทยจะกลับคำหรือเปล่า แล้วก็ ก้าวไกลก็รีบพูดซะก่อนเลย ว่า ไม่เอาสองลุง ถ้ามีสองลุงจะยอมไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วจะทำยังไงอ่ะ <laughs> ไม่เอาสองลุงอ่ะ บอกว่าถ้ามีสองลุงจะยอมไปเป็นฝ่ายค้าน สองร้อยเก้าสิบเอ็ดมันไม่ได้หรอกมันต้องสามร้อยเจ็ดสิบหก พอไปโหวตสวเขาก็โหวต อยู่ที่สวจะโหวตให้ใครเป็นนายก ก็แพ้สวอยู่ดีถึงแม้จะเอาคุณหญิงสุดารัตน์มารวมเอาเสรีเสรีได้ คนเดียว คือหญิงสุดารัตน์ได้ห้า ประชาชาติได้เก้า ของวันนอ วันนอคราวนี้มาเยอะเพราะว่ามุสลิมเขาสั่งเขาบอกให้เลือกวันนอ มีมุสลิมสั่งมาเลยอิสลามมาสั่งมาเลยว่าต้องเรียกวันนอ เอาคุณหญิงรวมเอา ประชาชาติของวันนอรวมเอาเสรีพิสุทธิ์รวมก็ได้แค่สามร้อยแปดเสียงก็ยังแพ้มันต้องสามร้อยเจ็ดสิบหก ทีนี้จะเอาไอ้ภูมิใจไทยอ่ะ มันก็ประกาศแล้วบอกว่าถ้าถ้าแก้หนึ่งหนึ่งสองมันไม่เอาด้วย มันจะกลับคำหรือเปล่า เอออนุทิน จะกลับคำหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเอาพรรคพลังประชารัฐ ก็ยังไม่พอ ก็ยังต้องเอา พลังประชารัฐก็ยังไม่พอ อันนี้เป็นบะหมี่สำเร็จรูป ของลุงป้อมก็ยังไม่พอ ก็ต้องเอาลุงตู่ แต่มันเสือกประกาศไงว่าถ้ามีสองลุงไม่มีเราอ่ะ เขาเรียกบุญมีแต่กำบัง ตอนหาเสียงรีบพูดไปหน่อย นอกเสียจากอุ๊งอิ๊ง จึงจะตั้งรัฐบาลเอาทุกพรรคมารวม เอาทุกพรรคมารวม ตอนนี้ไอ้เศรษฐามันก็ไปประกาศแล้วว่ามีเราไม่มีลุง เออ อุ๊งอิ๊งอาจจะพูดก็ได้ว่าไม่ได้พูดเศรษฐาเป็นคนพูดเดี๋ยวเศรษฐาก็โดนใบแดงแล้ว กินแกงเขียวหวานไก่ ลุงตู่ก็ไปโน่น ไปเป็นองคมนตรี ลุงตู่เข้าสภาไม่ได้ลุงตู่ไม่ได้เป็นสสแต่ว่าประวิตรได้เข้าเพราะว่า พรรคพลังประชารัฐมีสสปฏิริษีเข้าสองคนคือประวิตรกับสันติสมน้ำหน้าไอ้ไพบูลย์นิติตะวันสอบตกสมน้ำหน้า กับตก เกลียดมันมาก มันนั่นแหละทำให้ พรรคพลังประชารัฐตกต่ำ ภาคเหนือได้มาเยอะเลยนะพลังประชารัฐอ่ะ ฝีมือใครรู้ป่ะ ธรรมนัส ถ้าไม่ได้ธรรมนัสอาจจะสูญพันธุ์เลย เพราะลุงตู่เขาไม่ได้เป็นสสนะเขาไม่ได้ลงสมัครสสเขาแค่เป็นแคนดิเดต เศรษฐาเขาก็ไม่ได้ลงสสนะอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้ลงนะเป็นแค่แคนดิเดต ประชาธิปัตย์ นอกจากว่า อุ๊งอิ๊งจะจัดการเพราะว่าอุ๊งอิ๊งก็คือทักษิณนั่นแหละ พจมานเขาสนิทกับประวิตรเขาก็ไปขอร้องประวิตรเทียบเชิญประวิตรมา เทียบเชิญประวิตรมาก็ไม่มีปฏิวัติ เชิญประวิตร มาร่วม เชิญทุกภาคอ่ะ มาร่วม และผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน เพราะว่าเพื่อไทยก้าวเพื่อไทยมันไม่แลนด์สไลด์ไง เพื่อไทยไง ตอนแรกอะทำท่าจะแลนด์สไลด์แต่พออุ้งอิงไปคลอดลูกแล้วก็พูดแบบว่ากำกวมไง พ่อแม่ก็คงสอนแหละว่าอย่าไปพูดอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาพรรคอื่นมาร่วมรัฐบาลไง สมน้ำหน้าไอ้ไพบูลย์สอบตก ไม่ได้เป็นสส ประชาธิปัตย์เกือบสูญพันธุ์ จุรินทร์ลาออกเลยจุรินทร์ หัวหน้าพรรค ไปต่อไม่ได้ขอลาออกเลย เกือบสูญพันธุ์ ประยุทธ์ก็ไม่คิด คะแนนพรรค ได้มาตั้งเกือบสามล้านประยุทธ์อ่ะ มันต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกมันถึงจะชนะสวไง อันนี้มันรวมกับคุณหญิงสุดารัตน์รวมกับเสรีรวมกับประชาชาติได้แค่สามร้อยแปด พอไปโหวตก็แพ้ ฝ่ายโน้นเขาได้เป็นรัฐบาล อ๋อ ลุงตู่ได้สี่ล้านเก้าคะแนนนิยมลุงตู่ยังดีอยู่นะ อีนิวซิตี้ไอสัตว์บล็อกมันเลยสัตว์เนี่ยโกหกตอแหล เลวมากไอสัตว์เนี่ย บล็อกมันเลยค่ะไอเลว เกลียดมาก ไอ้ไอ้อนุทินมันก็ต้องกลับคำอยู่แล้วแหละ อนุทินมันก็ต้องกลับคำก็มาร่วมรัฐบาลมันอยากเป็นรัฐบาล อนุทินกลับคำมันต้องมาเป็นรัฐบาลอยู่แล้ว ได้อนุทินมา ถึงจะถึงจะแล้วก็ได้พลังประชารัฐทีนี้ปึ๊กเลย ได้พลังประชารัฐเป็นรัฐบาลรับรองไม่มีปฏิวัติ คือยอมกลับคำอ่ะ เอาพลังประชารัฐมาเป็นรัฐบาล เอาภูมิใจไทยมาเป็นรัฐบาลทีนี้ปึ๊กเลยสวทำอะไรไม่ได้ ฝ่ายค้านทำอะไรไม่ได้เพราะว่าแข็งมากอยู่ครบสี่ปี ได้ถอนทุนคืนลงทุนไปแสนล้านก็ได้ถอนทุนคืนละสี่แสนล้าน ก้าวไกลเพื่อไทยภูมิใจไทยก็ยังแพ้สวต้องมีคุณหญิงสุดารัตน์ไทยสร้างไทยมีเสรีพิสุทธิ์ เสรีรวมใจไทยแล้วก็ประชาชาติว่าอันนี้เขาเป็น ฝ่ายประชาธิปไตยไง คือครั้งนี้ คุณหญิงสุดารัตน์ก็หมดไปหลายร้อยล้านนะแต่ได้มาห้าคน คุณหญิงก็ไม่เป็นฝ่ายค้านหรอกใครมาเขาก็เป็นรัฐบาลหมด ลูกอบรรหารอีก ฝั่งไหนก็ได้ ทำไมไม่พูดอะไร ไอ้อนุทินมันก็ต้องกลับคำ มันก็บอกว่ามันกลับคำเพื่อที่จะได้ผลักดัน นโยบายกัญชามันให้มันกลับมาเป็นรัฐบาลอนุทินนะ เพราะมันได้อันดับสามอ่ะ รู้หรือเปล่า เพราะสีส้มอ่ะธนาธรมันเรื่องมากธนาธรต้องเปลี่ยนนิสัย มาเป็นรัฐบาลก่อน ใครก็ได้อย่าเรื่องมาก เอาเป็นรัฐบาลก่อน ถ้ายังเลือกมากเหมือนคราวที่แล้วอ่ะปีหกสองกูบอกมาแล้วไงว่า ไม่มีมิตรและศัตรูถาวรเป็นร่วมกับเขาเลยเป็นตั้งรัฐบาลมันก็บอกไม่ได้ ต้องร่วมกับเพื่อไทย ผิดสัตยาบันแล้วเป็นไงอ่ะ มึงก็อนาคตดับเลยช่อก็ดับด้วย ทำให้แม่มึงเดือดร้อนไปด้วย ทำให้แม่มึงเดือดร้อนไปด้วยเห็นไหม อีโง่นี่อีโลกต่ำอีควายช้างลากเย็ด มันมีสวสองร้อยห้าสิบเสียงที่มันจะมีสิทธิ์โหวตนายกแล้วคนที่ได้รับเลือกเป็นนายกนั่นน่ะมันจะมาเลือกมันจะมาจัดตั้งรัฐบาลอีควายสวจะมีสิทธิ์อีกหนึ่งปีครั้งนี้ครั้งเดียว โง่แล้วไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นอีโง่ มันร้อยห้าห้าสิบเอ็ดเสียงก้าวไกลอ่ะจริงอยู่มันอันดับหนึ่งแต่ว่าถ้ามันไม่รวมกับพรรคอื่นมันจะเป็นเป็นรัฐบาลได้ยังไง มันก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้านถ้ามันเรื่องมาก โง่ ทักษิณมันถึงไม่ให้อุ้งอิงพูดไง พอพูดไปแล้วเนี่ย พูดไปแล้วอ่ะ มันก็จะโดนประชาชนที่เลือกมาด่า มาเอานั้นบอกว่าไม่ร่วมกับสองลุงแล้วทำไมเอาสองลุงมาร่วม มึงอย่าลืมว่าพรรค รวมใจไทยรักษาชาติอ่ะประยุทธ์ไม่ได้เป็นสสนะเขาแค่ชูเป็นแคนดิเดตนายกแล้วไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคคนที่เป็นหัวหน้าพรรคคืออะไรสาลีอะไรรัฐวิภาคอะไรคนนั้นน่ะ พีรพันธ์ ประยุทธ์ไม่ได้ลงสมัครสส เขาแค่เขาเป็นแค่สมาชิกพรรค เข้าใจหรือเปล่า เขาก็เอาไปร่วมรัฐบาลแล้วเขาก็ให้สาลีเป็นรัฐมนตรี แล้วก็เอาพลังประชารัฐไปเป็นรัฐบาลแล้วก็ให้ประยุทธ์ให้ประวิตรเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม รู้หรือเปล่า แล้วพิธามันร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงอะพรรคอื่นๆมันก็ไม่ร่วมกับเขาอะ มันร่วมกับสุดารัตน์ได้ ร่วมกับเสรีรวมใจไทยของเสรีพิสุทธิ์ได้ร่วมกับประชาชาติได้ แล้วภูมิใจไทยมันไม่ถูกกันมันจะร่วมกันได้เหรอ เพราะมันบอกไม่เอากัญชา เหมือนสองร้อยเพื่อไทยกับคุณหญิงรวมแล้วสามร้อยแปดเสียง มันยังขาดไปอีกอ่ะ ประมาณเจ็ดสิบ รู้หรือเปล่า ชูวิทย์ก็ไม่ยอมเขาจะร้องซื้อเสียง เขาจะร้องซื้อเสียงเขาไม่ยอมหรอก ข้าวแข็งเป็นเม็ด ไอ้เรืองไกรมันไปยื่นแล้วไอ้ศรีสุวรรณไปยื่นไอ้สนธิยานไปซื้อยื่นแล้ว เป็นข่าวดังอย่างนี้กกตเขาก็ต้องจัดการ กว่าจะมีนายกได้ก็คือปลายเดือนกรกฎาคม แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นศาลตัดสินขึ้นมาจำไทยรักษาชาติไม่ได้เหรอ จำไทยรักษาชาติได้หรือเปล่า มันตัดสินอย่างรวดเร็วเลย ไม่เห็นเหรอยุบเลย ลูกชายระเบียบรัฐไม่มีอนาคตจนถึงบัดนี้ธนาธรไม่มีอนาคตจนถึงบัดนี้ ลงทุนไปเป็นพันล้าน ตัวเองต้อง ไม่มีอนาคตแล้วโดนคดีด้วยเผลอๆต้องติดคุกต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศแบบทักษิณเนี่ย รู้หรือเปล่า เพราะมันชนะไม่สุดไง เออถ้าสองพรรครวมกันสามเจ็ดหกก็ไม่ต้องไปชวนพรรคไหนอันนี้เอาสุดารัตน์มาร่วมเอาประชาชาติมาร่วมเอาเสรีพิสุทธิ์มาร่วมยังได้แค่สามร้อยแปด แต่นี้เดี๋ยวเททิ้งแล้วไม่อร่อย อากาศมันร้อนแล้วมันเป็นแกงกะทิ ค้างนานแล้วมันไม่อร่อยถึงแม้เราจะแช่ในช่องฟิตอ่ะแต่อุ่นมากินแล้วมันไม่อร่อย อันนี้พอดีเมื่อวานไปเพชรบุรี ขนมหวานเมืองเพชรมันดังไงก็เลยซื้อ ซื้ออะไรรู้ป่ะซื้อไอ้ ขนมมาแกงให้ตะกล้องสามสิบถาดถาดละสี่สิบบาท พันสอง อันนี้มันขึ้นราคาต่อมันสามอันร้อยมันไม่ยอม แม่กิมไร แต่มันแถมให้ ทองหยิบ ทองหยิบ หวานไปหน่อย